ยินดีต้อนรับคุณ Ba Society สู่ร้านโมจิเกี๊ยวปลาค่ะอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ตั้งชื่อร้านโมจิเพราะว่าเป็นชื่อของลูกสาว ลูกสาวเกิดมามีโชคมีลาภนำโชคลาภมาให้ตลอดก็เลยมาเปิดร้านอาหารค่ะ จากนี้ทางร้านก็มีสูตรเด็ดนะคะ รับรองอร่อยชัวร์ค่ะ
ร้านโมจิค่ะ อยู่ที่ขนอมอร่อยมากค่ะ ทุกอย่าง
วันนี้นวลได้มีเมนู signature ให้คุณบ้าแล้วก็ท่านผู้ชม ได้สัมผัสถึงอาหารรสชาติอร่อยนะคะ เป็นเมนูเกี๊ยวปลาค่ะ เมนูที่2นะคะ เป็นเมนูเย็นตาโฟเกี๊ยวปลาค่ะ เป็นสูตรของทางร้านค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองชิมดูนะคะนี้นะคะ เป็นเมนูซุกี้รสเด็ดของทางร้านค่ะ เป็นเมนูที่ต้องแนะนำนะคะ ใครมาไม่ควรพลาดเมนูนี้ค่ะ เป็นเวลาของคุณบ้านแล้วนะคะ เชิญชิมอาหารอร่อยของทางร้านโมจิเลยค่ะ อาหารได้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่พี่ไลนะ ร้านโมจิเขาอาหารอร่อยมาก วันนี้พี่ไลมาสั่งราดหน้า แล้วก็ผัดซีอิ๊วแล้วก็เกี๊ยวปลาก็อร่อยค่ะ ของดีเมืองขนอมค่ะ
ฝนนะคะ มาทานที่นี่บ่อยค่ะร้านโมจิก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่นี่เขาอร่อยมากค่ะเป็นคนชอบทานค่ะชอบทานอะไรที่อร่อยๆแล้วก็จะมาทานบ่อยๆอะค่ะก็รสชาติก็ดีมากค่ะ อยากเชิญชวนค่ะเพื่อนๆถ้าผ่านมาขนอมแวะมาทานได้นะคะมีอาหารหลากหลายเมนูค่ะอร่อยทุกอย่างค่ะ
นวลและพี่วิทูลขอฝากร้านโมจิเกี๊ยวปลาอำเภอขนอมไว้ในอ้อมใจด้วยค่ะ
ครับพวกเรายินดีรับใช้นะครับด้วยหัวใจครับ
บ๊ายบาย
โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ
ขอบคุณนะคะ